Morgan Food Delivery พร้อมให้บริการ ปะดมปะตะดมปะตามตามตะดม สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน ที่ดูคลิปและติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด คลิปที่ผ่านมามีคนดูถึงพันเลย เป็นพันๆเลยนะมันสุดยอดเกิน ดีใจจนใจสิขาด ไม่อาจตัดพ้อเธอได้ อ่ะ เราก็อยู่กันเหมือนเดิม ในเซิร์ฟเวอร์ GTA Morgan City ผมจะพาไปตะลุยงานกันในวันนี้ เป็นงาน Morgan Food Delivery หรืองานส่งอาหารนั่นเอง เป็นงานใหม่สุดเจ๋ง สั่งจริง ส่งจริง พร้อมเสิร์ฟถึงที่ เลเวลที่ต้องการ ประมาณเลเวล 5 หรือเลเวล 6 นี่แหละจำไม่ได้มั่วๆไป ต้องลองไปทำกันเอง วิธีการได้รับเงินเราจะได้จาก ค่าส่งที่เราไปส่งอาหารนะครับ เป็นระบบงานสุดเจ๋ง คล้ายๆงาน Food Panda หรือ Grab Food ที่อยู่ใน OC นะ เออ เจ๋งมาก ไปกันดีกว่า อย่างแรกทับ GPS ทับ GPS เลือกสถานที่ทำงานถูกกฎหมาย เลื่อนลงไปล่าสุด งานส่งอาหาร จะอยู่ส่วนนี้ของแผนที่ แหกตา อยู่ใกล้เลเบลสีแดงๆนะ ไปทำงานพร้อมกับบะครู่ใจของฉัน ในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีใครครอบครอง นอกจากข้าผู้เดียว มีแค่ช่างซิดในตำนานเท่านั้น คนอื่นไม่มีทางมีได้แน่นอน ปุ๊บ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 ดูดู สิ่งเลยนะ สีสวยแจ่มแมว โคตรแจ่ม อ่ะ มาถึงแล้ว จอดรถก่อนนะครับ ถึงแล้ว มันก็จะมีจุดแดงๆ ว่าตรงนี้คืองานนี้นะ ล็อกรถ สตาร์ทปั๊บปั๊บเรียบร้อย กด N เพื่อทำงานได้เลยนะ ปึ๊บทางแชทด้านซ้ายบนก็จะขึ้น วิธีการสั่งอาหารและรับออเดอร์ลูกค้าหรือส่งลูกค้านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับออเดอร์ลูกค้า เราจำเป็นจะต้องไปซื้ออาหารก่อน ให้มันอยู่ในตัวเรา ถ้าเราไม่มีอาหารอยู่ในตัว เราจะไม่สามารถรับออเดอร์ใดๆได้ นี่ข้างในนี้ก็จะมีที่ขายอาหาร หรือจะเป็นเซเว่นที่ต่างๆก็สามารถซื้อได้ ราคาอาหารก็ประมาณนี้เนาะ ไป <coughs> ส่วนอาหารจะอยู่ในกระเป๋านะครับ กระเป๋าเครื่องดื่มและอาหาร นี่ ผมซื้อไว้เป็นร้อยแล้ว ส่งได้เยอะเลยนะ ไป ลุยกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่น จะสอนวิธีการสั่งอาหารนะ ทับ FOOD วิธีการสั่งอาหารก็กดไปที่พวกโค้กหรือข้าว ใส่จำนวนที่ต้องการ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นปุ๊บแล้วก็จะเสีย ค่าอาหารตามราคาอาหารและเสียค่าส่ง100 บาทนะ อ้าวมีคนรับออเดอร์แล้วนี่จะขึ้นอยู่ทางซ้ายด้านบนแชท คนขับปุ๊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 บได้รับออเดอร์ของคุณแล้ว รอ คนที่เราสั่งออเดอร์ไปมาส่งอาหารนะ นี่ไงมาแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกดคำสั่งแล้วส่งอาหารให้เรานะตามออเดอร์ที่ได้รับ ปุ๊บจะขึ้นมาอย่างนี้เขาก็จะเสียเงินค่าอาหารและค่ารถให้กับ พนักงานที่รับออเดอร์ของเรา เรียบร้อย รถพวกนี้เราสามารถ นำไปส่งออเดอร์ได้นะขับไปรับออเดอร์แล้วเอารถพวกนี้ไปส่งได้ มีรถมากมายเลยมีรถไอติมรถไส้กรอกแล้วก็รถอีป๊อป รถอีป๊อปนี่ขาซิ่งไว้แง้นเลย เง้นๆไปเลยขาซิ่ง เดี๋ยวผมจะเอารถไอติมไปนะ ทำงานกัน นี่นะชอบเสียงรถไอติมมากเลย <laughs> โอ้ยอยากชอบ ตึงตึงตึง ไอศกรีมเนสเล่มาเลยอร่อยจัง ไอศกรีมเนสเล่ไอศครีมเนสเล่มาแล้วมาเลยอร่อยจัง สำหรับใครจะรับออเดอร์เราต้อง พิมพ์คำสั่ง mgfood ปึ๊บ อันนี้อย่างแรกก็คือ รายการออเดอร์ รายการออเดอร์จะมีชื่อ ลูกค้าที่ สั่งออเดอร์ แล้วมันจะมีรายชื่อขึ้น เดี๋ยว อ่ะสวัสดีครับ ว่าไง อ้าว เดี๋ยวมาต่อกันเรามาต่อกัน ปึ๊บ เนี่ยสำหรับเนี่ยถ้ามีชื่อลูกค้าขึ้นเราก็กดไป สำหรับถ้ามีใครรับออเดอร์ไปแล้ว มันก็จะไม่มีรายการอยู่ในอันนี้ เราก็ต้องรอลูกค้าที่รับออเดอร์สั่งออเดอร์ใหม่มา เราจะกดรับได้ในนี้เลย และวิธีการส่งอาหารให้ลูกค้าเราต้องไปใกล้ตัว อะไร ใกล้ตัวผู้เล่นที่ ใกล้ตัวลูกค้า ที่สั่งออเดอร์เรามา มันก็จะส่งได้มันก็จะมีชื่อขึ้นนะ ถ้าเรารับออเดอร์ใครไปแล้ว แล้วเราไปถึงจุดหมายแล้วอยู่ใกล้ๆคนที่สั่งออเดอร์มันก็จะมีชื่อคนที่สั่งออเดอร์ ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวไปทำให้เห็นภาพเลยดีกว่า ได้ออเดอร์แล้ว กดรับออเดอร์ไปเลยนำทาง ไปเลย วิธีตามหาตำแหน่งลูกค้า ตรงนี้เลยจะอยู่จุดแดงๆของแผนที่นะครับ ไปลุยกันเลยไปส่งอาหารลูกค้ากัน
พี่ตีเขา
สวิฟ
พี่
เย้ ใครได้ F F F X F ไปหาเขาดี
แล้ว
ขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อน
มอร์แกนฟู้ดเดลิเวอรี่มาส่งอาหารแล้ว
ผมสั่งโค้ก50แล้วก็ ข้าว10อันนะครับ เสียงคุ้น
เราส่งได้ก็จะได้เงิน 5,500 บาทเนาะ
วันนี้ว่าจะให้ทิปครับผม
บวกค่าส่งลงไปได้ประมาณ100 บาท
ตามไหมครับ
โคตรเสียงดังเลยครับไปก่อน โอ้ขอบคุณสำหรับทิปครับไปก่อนนะรำคาญหูจะแตกแล้ว
ครับ
หูจะแตกเว้ยไปแล้วเว้ย
อะไรเนี่ย
ไปแล้วเว้ยหูจะแตกแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วหูจะแตก เราส่งออเดอร์เมื่อกี้เราก็จะได้เงินประมาณ100 บาทได้แค่ค่าส่งนะที่ได้ 5,000 มาเมื่อกี้ก็คือค่าอาหารที่เราซื้อมา ค่าส่งก็อีกต่างหากเราจะได้100 เดียวนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้มอไซค์กันบ้างดีกว่าสามารถใช้รถส่วนตัวได้นะ ลุย มาส่งอาหารแล้วครับ
ครับ ครับผมซื้อครับผมซื้อครับ
ส่งแล้วครับ เรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ Morgan Food
เดี๋ยวผม
Delivery พร้อมให้บริการ มาส่งอาหารแล้วครับ ส่งแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ Morgan Food Delivery ยินดีให้บริการนะครับ แจ่มแมวเลยนะครับ คนไข้ไปเกิดใหม่แล้วคุณหมอ คุณหมอพลอย คนไข้ไปเกิดใหม่แล้ว โอ้ มีออเดอร์แล้ว ไปออเดอร์ก่อน อาหารมาส่งแล้วครับ ปึ๊บ ขอบคุณที่ใช้บริการ Morgan Food Delivery นะครับ ไว้ใช้บริการใหม่ข้างหน้านะ
ครับ ไปสมัครงานได้ที่ไหนครับ
มาส่งอาหารแล้วครับ
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เลียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งอาหารครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ Morgan Food Delivery นะครับ
เอ้ยมันซิดาต้องทำยังไงอะอยากทำอ่ะ
อยู่ไหนครับหมอ
ปึ๊บ ตอบรับเลยครับ นี่ขอบคุณที่ใช้บริการ Morgan Food Delivery นะ
สอนก่อน
ต้องซ้อนท้ายก่อนครับ จะพาไป เดี๋ยวจะพาไปทำ
อ้าวแล้วผมอ่ะ
ตามมาครับตามมาครับ
เดี๋ยวมานะ E X E เดี๋ยวมานะ E X E
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยวัยรุ่นส่งอาหารทันเปล่า จะส่งทันเหรอ รถคันนี้ไปอ่ะ อืดมากเลยนะ
ไปลูก
อืดนะ ส่งทันเหรอ
เครื่องผมอินฟานัท
เออ อินฟอร์นัสก็มาเว้ย วัยรุ่นส่ง เอ้า สั่งอาหารตรงนี้นี่เอง มาเลยครับ
ครับ
ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ออเดอร์ไวมากเลยครับ
ใช่ ใกล้ๆแค่นี้ไวเนาะ <laughs> ผมอยู่พอดีไง เออ ใกล้ๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใกล้ๆเลย
เอาเอา
ก็จบคลิปกันไปแล้วนะครับ ชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่วยเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวเพียงแค่นี้ คลิปอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากเนาะก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่ดี บ๊ายบาย